บทเรื่องนี้
โอ
นะฮะ
้
อันนี้เป็นปรากฏการณ์
ย 8 วัน
เสร็จแล้วกลับมาถึงเทพปุ๊บไปหาพระอาจารย์สมปองนะตอนนั้นเป็นพระอาจารย์สมปองตอนนั้น
ตอนนั้น ครับ
เล่นไม่ได้เพราะว่า
เป็นพระอยู่
เป็นพระเขาไม่ให้เล่น
ครับ
ในที่สุด
ศึกมาเพื่อนี้
ศึกมา
ครับผม
จุดของการศึกเนี่ยเอาจริงแล้วศึกมาเล่นหนังเรื่องนี้เลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวไปบวชต่อปะ
ไม่ใช่
เพราะอยากจะบวชต่อในหนังเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นหนังหลวงพี่ดีเนาะ
อาจจะอินเรื่องนี้แล้วบวชกลับไปบวช
กลับไปบวชต่อ
เขาให้บวชต่อด้วยเหรอครับ
ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับ
เสร็จแล้ว จริงๆเราถ่ายไปรอบนึงนะแต่ว่ามันเวลาต่างๆอะไรมันไม่ค่อยดีเราก็สุกงอมจนไปเจอโควิดอะไรเงี้ยณวันนี้แล้วเราก็ได้
สุกงอมเพราะเจอโควิดคืออะไรขยายความตรงนี้ครับ
คนใจดีต้มมันจนสุกไง
อ๋อ อ๋อ
เราก็ได้คุณชายเนี่ยนะฮะมาเป็นคุณชาย
คุณชาย ชายกลางหรือใจน้อยครับ
แน่
ชายใหญ่
ถ้าใจน้อยต้องปากเบี้ยวนิดนึง
มา คุณชายสิทธิรุตเสถียรจารุพงษานะครับก็เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้
ขยันนะครับคุณเนี่ย
คนจ่ายตังค์เราเหรอครับ
นะครับ เขาจ่ายตังค์นี่แหละ
ปรบมือเลยครับ
ไม่ไหวเลยไม่ไหว
เลียมาก
เยอะมากเลย
เลียเก่งมาก
เชิญฮะ เราก็เจอกันมานาน
คุณชายครับคุณชายครับเชิญครับ
จริงๆผมก็เจอกับพี่ตั๊กมาประมาณสักร่วมประมาณ4 ปีนะครับ ตั้งแต่ มีโอกาสทำงานร่วมกันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ถูกโกงเงินไปเท่าไหร่ครับ
ซึ่งพอตอนหลังมาเนี่ยผมก็
โอ้นิ่งเลยนิ่ง
ด้วยตัวบริษัทผมเองนะผมชื่อบริษัท Go Social นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย
โอ้
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม sport entertainment นะครับ ซึ่งตอบสนองในเรื่องของกีฬาแล้วก็บันเทิงนะครับ
ว้าว ชอบกีฬาชอบ
พอมาถึงในช่วงของสถานการณ์ปีนี้นะครับ เราก็เลยได้ พ
ฟุตบอลั
ฒนาแพลตฟอร์มไปค่อนข้างจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ
มวย
ซึ่งโดยเฉพาะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ตั๊กแล้วก็ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วแล้วก็มาถึงปีนี้นะครับ
ดื้ออีกแล้วเราอะซนเป็นไง
เราพร้อมแล้ว
ก็ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับ แล้วก็คิดว่าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ ในเรื่องของOne Cut Monk นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นที่น่าสนใจมากครับ
พอแล้วมั้ง
เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่เราถ่าย
ดื้อนะเราอะ
cut เดียวไม่มีการตัดต่อนะแล้วหลายคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะ one cut กับ long take หนังทั่วๆไปเนี่ยจะมีเป็น long take เยอะมากเยอะมากเรื่อง Birdman 1917 อะไรพวกนี้พวกนั้นคือหนัง long take นะ หนัง long take อาจจะมีหลายๆ take อยู่ในหนังหนึ่งเรื่องแต่หนังเรื่องนี้มี
มันคือดีแล้ว
take เดียวหมาย cut เดียวด้วยนะเพราะนั้นกระบวนการของการทำหนังเรื่องนี้ค่อนข้างยุ่งยากเพราะหนังปกติเราซ้อมแต่นักแสดงแต่หนังเรื่องนี้เราซ้อมทั้งทีมงานคนที่อยู่ในกองถ่ายทั้งหมดต้องซ้อมนะไม่ใช่ซ้อมนักแสดงอย่างเดียวนะไม่งั้นถ่ายไม่ได้นะไม่ใช่แค่นั้นเราต้องเตรียมกล้องอีกกล้องจะต้องมีความจุมีฮาร์ดดิสก์ที่สามารถ จุได้กี่นาทีนะแบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่กล้องต้องไม่ร้อนในขณะที่เราถ่ายเพราะฉะนั้นเราตั้งเป้าว่า
ตอนแรกก็150นาทีครับเป็นสถิติโลกเพราะว่าอันดับหนึ่งประเทศอิหร่านเนี่ย140นาทีตอนแรกพี่เขาจะเอาอันดับหนึ่งไทยอันดับ9เอเชียอันดับ25ของโลกผมเลยบอกอุ้ยใครจะจำ อันดับหนึ่งของโลกไปเลยเพราะเราจะเอา150นาทีแต่นี้ได้ยินว่าแบตเนี่ยแล้วก็การ์ดเนี่ยมันได้180นาทีก็ไหนๆก็ไหนๆ where where is where นะครับ180นาทีไปเลยปรบมือ
ครับตรงนี้นะครับผม
ขอค่าตัวขึ้นให้คนละแสนได้ไหมครับ
ครับ ตรงนี้ครับผม มองถึงความเรื่องท้าทายนะครับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายกับมืออาชีพอย่าง พี่ตั๊กนะครับ ผมมองว่ามันเป็นงานที่ท้าทายมากฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในinvestment ที่ชอบลงทุนนะครับ อะไรที่มันท้าทายนะครับโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้จบแค่เป็นแค่หนังนะครับผมเชื่อว่าจะเป็นหนังเรื่องแรกของประเทศไทยที่จะนำเข้าสู่เรื่องของบล็อกเชนเรื่องของตลาดต่างประเทศทั่วโลกนะครับ
ตลาดโลก
เข้าไปผ่านเรื่องของบล็อกเชน NFT ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ท้าทายที่สุดแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ
เพิ่มต้นอีกคนละ100,000 บาทปรบมือด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึง
นักข่าวได้ด้วยไหมเขาถาม
เสริมอีกนิดนึง ก็คือพอหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่โดยปกติเนี่ยหนังเนี่ยนะฮะ ถ่ายกี่คัทเนี่ยชาวบ้านไม่รู้ว่าถ่ายกี่คัท
เออ
ชาวบ้านจะดูว่าหนังมันสนุกหรือเปล่า
ครับ
วันนั้นเราถ่ายคัทเดียวหนังต้องสนุกด้วย
ว้าว
อันนี้คือจุดสำคัญของหนังเรื่องนี้นะ วันนั้นพอหนังสนุกปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจว่ามันกี่คัทแต่คนที่สนใจคือเทศกาลหนังของโลกฮะเขาจะสนใจว่าเฮ้ยพวกมึงทำหนังยังไงคัทเดียวได้เพราะมันจะทำให้หนังเรื่องนี้ไปสู่ตลาดโลกได้ง่ายขึ้นนะเพราะหนังทั่วไปแค่เราเริ่มต้นทำเนี้ยเรากลายเป็น ranking ของโลกไปแล้วว่าอยู่ในเว็บไซต์นะไปค้นดูได้ชื่อ longest uncut film นะในเนี้ยตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือ141นาทีนะเป็นหนังอิหร่านนะ
21
พอผมเอาเวลาที่ตอนที่เราซ้อมไปเนี่ยประมาณ75นาทีไปใส่ตอนซ้อมนะฮะเราได้อันดับที่25ของโลกอันดับที่9ของเอเชียเมืองไทยยังไม่เคยมีใครทำยาวขนาดนี้ที่เคยมีก็แบบอาจจะมีพวก MV ประเทศกูมีอะไรอันนั้นคือวันคัทนะ
เป็นชื่อเพลงที่ควรกล่าวมากเลยนะครับผม
แน่เราก็เลยเอามากล่าวด้วย
ดีมากครับ
โอเคฮะ
อ้าวมหาสมปองรับบทพระเอกเลยเหรอคะเรื่องนี้
อ๋อก็แน่นอนอยู่แล้วครับผม เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะที่เราต้องเป็นพระเอกเพราะว่าผมเป็นพระคนเดียว <laughs> เอกะเป็นว่าหนึ่งอยู่แล้วภาษาบาลีนะครับก็ไม่เชิงนะครับผมว่าด้วยอายุเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวดำเนินเรื่องแต่ว่าพระเอกก็ได้แต่ว่าผมมองเหมือนพี่หม่ำดีกว่าแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่เขาได้เป็นพระเอกนางเอกเราก็เหมือนตัว
ตัวเล่าเรื่อง
เล่าเรื่องตัวนำอะไรเงี้ยครับแต่มันไม่ต้องถึงพระเอกเพราะว่า
เป็น leader
ผมไม่สามารถจะหาแม่ชีมาเป็นนางเอกได้นะครับเฮ้ยเคยบวชชีเนี่ยเราอะเคยบวชชีนะผมรู้สึกตอนแรกแขนซ้ายผมนุ่มมากผมก็งงๆอยู่ครับผมไม่อยากเอาแขนออก ครับ ก็เป็น <laughs> เรื่องที่ผมว่าตื่นเต้นแล้วท้าทาย
ตื่นเต้นเพราะแขนนุ่มเนี่ยเหรอฮะ
<laughs> ก็ผมอยากให้ทุกคนสนุกผมว่าหนังไทยที่ประสบความสำเร็จก็คือหนังหนึ่งหนังผีสองหนังตลกเพราะว่าในเรื่องนี้เราจะมีทั้งตลกผีแต่เราถ่ายกลางวันนะสิ
ผีอาจจะมากลางวัน
ทำได้ไหมทำภาพเป็นค่ำๆได้ไหมมันต้องมี action นะฮะ action มีดราม่ามีอะไรต่างๆให้ปนอยู่ในนี้แล้วก็มีผมว่ากำลังใจแล้วก็ข้อคิดเพราะว่าหลวงพ่อดีเนาะแต่ท่านมองแง่บวกหมดคนไปรับท่านช้าอย่างเงี้ยท่านก็ดีเนาะรถเสียท่านเขียนรถก็ดีเนาะกลับมากุฏิของหายหมดมีคนขโมยก็ดีเนาะ ผมว่าใกล้เคียงกับชีวิตผมเหมือนกันว่าอุ้ยมีข่าวน้องชุดเขียวนั่งตักอู้ดีเนาะ <laughs> ไม่ได้มีคนไม่ได้ทำอะไรเลยคนสะกิดให้นั่ง1,100,000 วิววันเดียวคนที่ไม่เอาเรื่องนั้นเอาแบบเนียนๆพี่เหลือเฟือ 2.2 แสน 7 วัน
คนนี้เปล่าคนนี้เลย
อันนั้นพี่อีทครับ
ต้นเหตุ อ๋อ
อันนี้มีโยนกบครับเกือบดราม่าอยู่ครับผมไม่ได้นะครับผมว่าอยากจะสร้างความสุขให้คนแล้วมันต้องสถิติโลกด้วยผมว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายทุกคนเลยเนี่ยเห็นว่ามีฝีมือใช่ไหมอยู่ในวงการมานานใช่ไหมนี่ก็กี่ปีในวงการ
เกือบ20 ปี
เกือบ20 ปีกี่ปีในวงการ
ก็ประมาณนะ
ร้านชาบูเจ๊งได้ยังฮะ
โอ้ย
ไม่อร่อยค่ะ
ยังครับแต่พอดีเลยโยนมาทางนี้ก็พอดีเลยฮะ
ครับ
อันนี้มีหาดเนี่ยคน
เรื่อง
นิดนึง
นี้มีหาดส่วนตัว
ครับ
ชาบูดีเนาะเนี่ยนะครับ
ครับ
เรา
ชาบู มุกเคิม
หยอกหยอกหยอก แล้วจริงๆแล้วเราถ่ายกันมาแล้วรอบหนึ่งแต่ผู้กำกับบอกว่า
อ๋อเหรอ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่มีผมไง
ใช่
ครับ
แล้วก็หาพระมาประมาณ4 องค์แล้วนะ
ไม่มีผมจะเป็นยังไงครับ
ไม่มีผมกับหัวโล้นสิครับ หาพระมา4 องค์ครับผม
ครับผม
คนนี้ขยันนะ หาพระมา4 องค์แล้วองค์แรกตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว องค์ที่2ก็เสียชีวิตไปแล้ว องค์ที่3เริ่มป่วยกระสอบกระแสตอนนี้อยู่ห้องไอซียู
นี่องค์ที่สี่
องค์ที่4 กูจะตายไหมเนี่ย องค์ที่4น่าจะบาดเจ็บสาหัส
ผมไปกินแพะนะครับเนื้อแพะผมมีแพะรับบาปแทนแล้ว ผมน่าจะปลอดภัย
ก็ประมาณนี้เคยถ่ายมาแล้วแต่ไม่พอใจเลยถ่ายใหม่
และเจ้าของหาดผู้มีหาดเป็นของตัวเอง แสดงหนังฮอลลีวูดมาแล้วหลายเรื่องแองเจลิน่าโจลี่ก็ขอประกบกับเขามาแล้วเอ๊ะหรือว่าเขาไปประกบกับเขา พี่สายเชียร์ครับเชิญครับพี่สายเชียร์ครับขยับมาหน่อยครับ มาแทนผมเลยแทนผมเลย
สวัสดีครับ ก็
ระวังแขนซ้ายนุ่มนะเชื่อผมแขนซ้ายนุ่มระวัง
ยินดีแล้วก็ ใช่พี่เป็นคน พี่ทิศนี่เป็นคนที่มีสติมากเลยครับ จะรับรู้มากเลยสำหรับนุ่มหรือไม่นุ่มอะไรเงี้ยมันขนาดจะพูดเรื่องอื่นนี่ก็ยังมีความรู้สึกอยู่กับแขนซ้ายอยู่เลยเป็นคนที่มีสติอยู่มากเลยครับนะครับสำหรับวันทัดมั้งหลวงพี่ดีเนาะแค่ชื่อก็แบบแหม
ดีเนาะ
เมื่อกี้พูดดีเนาะ ขโมยมาขโมยของในกุฏิ กลับมาแล้วยังบอกโอ้ดี
ทำไมมีหมาเน่าตายที่ชายหาดคุณครับ
โอ้ดีเนาะไม่ใช่ครับผมแดกขี้ไปเมื่อเช้านี้ <laughs> โอ้ยยังไปเล่นอะไรเนี่ย ดีเนาะมึงไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็
เห็นว่าตำรวจทหารลงหาดคุณเหรอครับ
ลงครับลงครับเขาคิดถึงผม
เรื่องนี้เอาประสบการณ์อะไรจากฮอลลีวูดมาใช้ครับเพราะมันต้องไหลลื่น
นะ
วันคัดเลยครับผม
มันไม่ได้ใช้หรอกจากประสบการณ์จากฮอลลีวูดอะส่วนมากมันจะใช้ของในเมืองไทยนี่แหละครับ
ยังไงครับจนเครียดกินเหล้าเอามาใช้ได้ไหม
จนเครียดกินเหล้ามันก็จะมีอยู่ในนั้นแหละครับ
ครับผมแสดงเป็นแมงสาบด้วยนี่ครับ
แมงสาบก็เป็นครับมดก็เป็นครับปวกก็เป็นครับ ยุงก็มีครับหลายหลายสัตว์มากเลยครับ ผมแสดงทุกๆสัตว์ครับผม
แล้วคนนี้มายืนเท่ๆไม่ได้นะ
มามา
มา
เฟดออกมาเราเฟดออกมาให้เขาเด่นเขาเด่น
อันนี้หนูตาม
เนี่ยเหลือเกิน
เขาจะฉายแสงครับเขาจะฉายแสง
เหลือมา
เขาจะฉายแสงเป็นมะเร็งครับผม ยัง
เป็นไง อดทนมา4 ปี
โอ้โหรอครับ รอให้ สำเร็จจนได้นะครับพี่ตาก็มีความตั้งใจ ทุกคนมีความตั้งใจ
คือพี่ตาเขาอยากจะถามพี่ว่า
ยังไม่เข็ด
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ร้านลาบเป็นไง
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เรื่องหนังเอาเรื่องหนัง
เรามันไม่เข็ดอยู่แล้ว เราเรื่องนักสู้ใช่ไหม
เรื่องนี้จะไประดับไหนครับ
นักสู้
วันคัดมังหลวงพี่ดีเนาะระดับโลกเมืองคานนะฮะ
ก็หวังว่าเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็
เชียงคาน
ก็พูดไปหมดแล้วจะพูดทำไมเนี่ย ก็ฝากด้วยครับผลงานที่เขาเรียกว่ามิติใหม่ก็ว่าได้กับวงการภาพยนตร์ นะฮะผมเองก็มีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย ฝากด้วยครับทุกคนนะฮะฝากครับพี่ซื้อ มันไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกเว้ย บัดส้มจริงเลยอ่ะบัดส้มจริงเลยอ่ะบัดส้มจริงเลยอ่ะ
หาเห็บเหรอ
เออ อะไร
งงมาก
เห็นไหมบัดส้ม บัดส้มจริงเลยเนี่ย
ค่าตัว7 หลักนะครับ
จริงไหมคะ
ให้ค่าตัวผมเป็นหลักนะครับ
ของพี่3 หลัก
ผมมี3 หลัก
ร้อยพันหนึ่งแสนล้าน
ครับเป็น7 หลักครับแต่เป็น7 หลักต้นๆครับต้นมากๆผมอยากให้เป็น7 หลักปลายๆมากเลยก็อยู่ที่ ขยับครับ อยู่ที่คนชายแล้วนะครับผมว่า7 หลักแล้วจะเป็น7 หลักที่แบบว่าหลักกลางๆและหลักปลายๆตอนนี้เป็นหลักต้นต้นต้นเลยครับผมต้นมากเลยก็ ดีใจ
เดี๋ยวให้รับปากตอนนี้เลย
รับปากเลย
ถ้าเลย100 ล้านเนี่ย 5% แบ่งทีมงานทุกคนใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้ย100 ล้าน 5% 5% เดี๋ยวนั่งสิ
ให้นักแสดง
เราทำธุรกิจแบบ profit sharing อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย เราคาดหวังว่าสิ่งที่เราจะ ประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับ เราก็จะ แบ่งปันกันนะครับ ไม่ได้จบแค่ค่าตัวนะครับ ถือโอกาสเลยครับ
ไม่ถือ รอมานานแล้วเนี่ยรอมานานแล้วเนี่ย รูปได้แล้วตอนเนี้ย
ผมชอบเพราะว่าที่รักเพราะว่า 5% เนี่ยถ้าเกิดหนังมันเป็นพันล้านเนาะ มันก็เท่าไหร่50 ล้าน มาแบ่งกันนะ
โอ้ได้คนละล้าน
โอ้โหเอาไปร้านชาบูพี่อู๊ดฟื้นเลยนะร้านชาบูฟื้นเลยนะผมว่า
พูดอีกครับพูดอีก
ครับผมฉะนั้นมาช่วยกันดูเรื่องนี้ให้เยอะให้ไประดับโลกแล้วก็ให้เป็นพันล้านของไทยเรามีหนังได้พันล้านยังพี่มากพระโขนงถึงไหม
เรื่องเดียวมีเรื่องเดียว
พี่มากเนาะ
จริงๆแล้วผม ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าสิ่งที่ท้าทายในเรื่องของการผลิต ก็คือต้องยกให้ทางพี่ตั๊ก
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่าทุก
นักแสดง
นักแสดงทุกท่านคือมืออาชีพ นี่คือความมาตรฐานสิ่งที่เราจะ เรียกว่าสิ่งที่มันจะท้าทายนะครับแต่สิ่งที่ท้าทายสำหรับผมคือหนังเรื่องนี้ครับผมตั้งเป้าอยู่ที่1,000 ล้าน
ว้าว
อันนี้คือสิ่งที่ท้าทายสำหรับผม
เพื่อให้เป็นกลางนะครับผมจะเอาบัญชีผมเนี่ยเราให้โอนไอ้ 5% เข้าบัญชีผมแล้วไปเฉลี่ยทุกคนเพราะว่าผมไว้ใจได้
ไม่ต้อง ผมไม่เชื่อใจไม่เอา
นี่เชื่อใจผม
พี่เหลือพูดหน่อยพี่เหลือพูดหน่อย
ตั้งแต่คบกันมาคุณก็ไม่ใช่เป็นคนดีอะไรมากมาย
เหลือ
เน้นไม้นี่
ผมเอาแค่บ่นๆพอครับผมไม่พูดเยอะแต่หนังเรื่องนี้คืออยากมาเล่นลองดูอยาก ผมไม่รู้อ่ะผมไม่เคยเล่น ไอ้
ไม่มีใครเคยสักคนเดียว <laughs> ไม่มีใครเคยแล้วผมก็ไม่เคย
แต่เรียลลิตี้เรื่องแรกของประเทศไทยผมเคยเล่นแล้ว ไม่มีบทไม่มีสคริปต์แต่ว่า
ช่องนี้กาวเสื่อม
ฟังสิเวลาพูดฟังสิเวลาผู้ใหญ่พูด
เราดูดื้อๆอ่ะ
ดื้อนะเราเนี่ย
เสื่อมแล้วเขาก็เทปพระเทปเสื่อมแล้ว
เอาข่าวอีกหน่อยไหมเอาข่าวไหมเป็นข่าวอีกหน่อยไหม
พระเทปเสื่อมแล้วครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ที่หลังไม่ให้กินแล้วนะไอ้น้ำกระท่อมน้ำอะไรเนี่ย ดีดอยู่คนเดียวเลย
เหลือเชื่อมากปลดล็อกเมื่อวานวันที่วางขาย
ไม่
คำถามคือทำตอนไหนวะ
ไม่แล้วสติ๊กเกอร์ไม่เอามาเหรอคุยกันเมื่อคืนอ่ะ
สติ๊กเกอร์อะไรครับ
แม่ปองอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมมีผลิตภัณฑ์เยอะใจเย็นก็ค่อยโฆษณาครับผม มีคำถามอะไรครับจากนักข่าวครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ตั๊กก่อนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ชายมากๆนะคะที่ โอ้ย ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ สิ่งแรกเลยคือได้ร่วมงานกับพี่ตั๊กแล้วก็ขอบพระคุณบิ๊กบอสด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยคือสมปอง คือชอบเขามาตั้งนานแล้วนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คือหมายถึงว่า
เป็นข่าว
คือจำได้ว่าตอนที่เราไปที่อุบลนะคะเจอเขาแล้วก็เอมมี่ก็กลัวขึ้นเครื่องไม่ทัน แต่เพราะเขา พี่สมปองคือเป็นพระแต่เราลืมไงก็ว่าแบบสวัสดีค่ะนมัสการอะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปไหว้เราก็ไม่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งก็อยากมีโอกาสอยากร่วมงานกับเขาถ้าเกิดว่าเขาลาสิกขาแล้ว
ถ่ายรูปตอนนั้นเขาแบบชะเบิบชะวาบเขาไปงานมา
อยากร่วมงานถ้าเขาละสังขารแล้ว
เฮ้ยลาสิกขา ตอนผมถ่ายรูปผมถ่ายรูปผมก็ทำหน้าอย่างนี้เขาก็ถามผมเอ้าทำไมไม่ก้ม แล้วอวยพรให้หนูด้วยผมเลยอ๋อเหลือกินเหลือใช้ไหมผม
ค่ะก็รู้สึก
ให้เขามีงานเยอะ
ดีใจมากๆค่ะอยากให้ทุกๆคนนะคะ เข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ หลวงพี่ดีเนาะนะคะ ก็เอมมี่เชื่อว่านักแสดงทุกคนพร้อม โอ้ยหาของเลย
พี่ปองเอาใส่ถุงไปเล่นบ้านเลยไหม
นะคะ ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เอมมี่แม็กซิมเล่นภาพยนตร์เต็มเรื่องเรื่องแรกด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ
น้องแมนน้องแมนกับการค่ะน้องแมนกับการ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กๆมันนั่นเราไปกว่าให้เด็กๆเขาบ้างเด็กๆที่เราอ่ะ
นางเอกของเราค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยลูกมายืนข้างๆพี่แมนด้วยมานางเอกมาเลยนางเอกมาเลย สาวสาวยืนข้างหน้านะครับมาลูก
ผู้ชายผู้ชาย
มาสิมาสิเราขยับหน่อย พระไปไกลๆพระ
กูยืนอยู่กูอย่างนี้แหละ
ครับผมก็
ในพุทธ
ครับผมเรื่องนี้ก็เล่นเป็นไอ้พุทธนะครับ ผมก็จะเป็น เหมือนลูกหลานของ เนี่ยครับ
เป็นลูกศิษย์
เป็นลูกศิษย์ครับผมเป็นลูกศิษย์ก็โตมาได้รับการเลี้ยงดูจากเนี่ยครับพี่ปอง
เลี้ยงมาตลอดครับเด็กคนนี้
ครับผมครับ ก็จะเป็น
นุ่มแก้มนุ่มกับที่นอนก็แก้มมินยงนี่แหละ
ฮะ คนละคนหรือเปล่า นั่นแหละครับ ก็ เป็นคนดีครับอยู่ในศีลธรรมครับ
เป็นพระเอกถือว่าเป็นพระเอกแหละเป็นพระเอกคู่กับนางเอกไหนใครนางเอกคุณ
นี่ครับผม
ชื่ออะไรยังไงเนี่ยในเรื่องคุณชื่ออะไรเอานิดนึงนิดนึง
ในเรื่องผมพุทธครับ ส่วนในเรื่องของน้องป้อน
ค่ะ เป็นเรื่องแรกของปอนเลยค่ะ ก็จะเป็นหลานของน้าจูดค่ะรับบทเป็นนี่ค่ะ
มาใกล้ๆร้านหน่อยมาใกล้ร้านหน่อย ใกล้หน่อยนะจูด
อย่าไปยืนใกล้กันเลย
นะจูดก็จะเป็นพี่อู๊ดนะครับพี่อู๊ด
โทษนะครับโทษนะครับพี่
นี่ค่ะ ก็จะเป็นหลานของน้าจูด
จริงๆแล้วเขา
เฮ้ยหันมาเจอพอดี
หันมาเจอพอดีต่อเลยครับต่อเลย
ครับบ้าอะไรคิดกับร้านนะครับ
ก็เป็นหนังเรื่องแรกของปอนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ฝากติดตามหนังเรื่องหลวงพี่ดีเนาะด้วยนะคะ
โอ้โห
แมนครับ
นางเอก
เรามีนางเอกอีกคน
คนนึงมา
ครับผม
มาจากเนเธอร์แลนด์
มายืนแค่นี้เองเหรอฮะ
นี่ครับนี่เดี๋ยว
คู่กันคู่กันคู่เขาเป็นคู่เขา
ครับผม
ครับผม
โอ้ชื่ออะไรลูกแนะนำตัวก่อน
ครับ การทัศนะครับผมก็
คนนี้นะ
ครับ
เพลงอสูรกาย160 ล้านวิว
ครับไม่ใช่ครับผมโอ้คือออกเพลงมาคนก็จำยังไม่ค่อยได้นะครับ
เรา cover เขาเปล่าเพลง
ครับผมเป็นเจ้าของเพลงครับผมและหลายตกใจเลย
มันร้องยังไงนะมันร้องยังไงนะ
ของเพลงอสูรกายเอาสักหน่อยสักหน่อยสิ
เป็นยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายตั้งที่อสูรกายกับเจ้าหญิงบ่แพ้กัน
เวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์มาโอเค
โมโนโมโน
โอเคครับ
ต่อทุกกล้องเลยมองต่ออีก
ไม่เหงาหูเลยตั้งแต่มีพี่ปองมานะครับผมก็ผมโชคดีมากนะครับ
ไม่เหงาหูแถวบ้านเรียกรำคาญ
เรื่องนี้มันแสดงเป็นอะไรครับ
ก็เป็นพระรองครับผมรองจากคู่เมื่อกี้ก็
ไม่เป็นพระเอกนางเอกอีกคู่หนึ่ง
เป็นพระเอกนางเอก
ยุคนี้ไม่มีพระรองแล้ว
อ๋อ
แต่ผมมีเพลงพระรองนะครับแต่งโดยบ๊อบบี้3.50 บาทนะครับแต่พระรองก็ได้อ่ะเดี๋ยวมีเพลงพระรองให้
อ๋อก็คือจะโยนเข้าตัวเองก่อน
ไม่ใช่พระอันดับ
ใช่ครับพูดต่อพูดต่อพูดต่อ
ครับผมก็เล่นในบทก็เป็นนักร้องเลยนะครับชอบร้องเพลงแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาจีบคนนี้ นะครับจะให้จีบไหมครับ
อืม
ตอบเลยลูกตอบหน่อยตอบเลย
ไม่ปฏิเสธเลย
ยังแบงค์อยู่นะครับWhat is your name?
นี่
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ชื่อแพมจ้า
โอ้
โอ้นาน
สำเนียงไม่คุ้นเลยเนาะ
เออ
ลูกเครื่องเนเธอร์แลนด์
สำเนียงบ่คุ้นเลย
อ่ะน้องแพมแนะนำ
สำเนียงอีสาน
เนเธอร์แลนด์จังหวัดอะไรลูกเนเธอร์แลนด์กับจังหวัด
ตัวหน่อย
ประเทศไทยจังหวัดอะไร
สกล
สกลนคร
ว่าวอีสานได้บ่
เราได้ค่ะ
โอ้โห
นี่
น้องเขาชอบเว้าอยู่แล้ว
ชอบว่าวเหรอ
อืม
พี่ตั๊กชอบว่าวไหมครับ
ว่าวประจำ
จะเสร็จไหมวันเนี้ย
ฮะ
เล่นเป็นยังไงเล่นเป็นยังไงครับ
สุดท้ายค่ะพี่ตั๊กฝากหน่อย
ครับ
ปิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
สุดท้ายค่ะ
ก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ของหนังไทยนะเป็นหนังที่ถ่ายคัดเดียวเป็นหนังที่ปั่นจักรยานเขียนบทเรื่องแรกเป็นหนังที่เราจะไปทั้งโลกเป็นหนังที่มหาสมปองเล่นเรื่องแรกเป็นหนังที่น้องแพมก็เล่นเรื่องแรกเป็นหนังที่เอมมี่เล่นเต็มเรื่องแรกเพราะฉะนั้นเราจะเป็นเรื่องแรกหลายๆคนเพราะฉะนั้นเราจะมี2,000 ล้านเรื่องแรกใช่ไหมครับ
เอ๊2 ล้านก็10%โอ้ฟื้นทุกคนฟื้นเลย
ขออนุญาตพร้อมกันนะคะหลวงพี่ดีเนาะค่ะ
โอเค
นะคะ
หลวงพี่ดีเนาะแล้วก็วันคัดมัง
ค่ะวันคัดมัง
หลวงพี่ดีเนาะอย่างนี้วันคัดมัง
โอเค
ค่ะ
วันคัดมั้งอย่างนี้นะหลวงพี่ดีเนาะอันนี้โอเค
เอาไหนก่อนคะเอาไหนก่อน
หลวงพี่ดีเนาะก่อน
อ่า
5 4 3
หลวงพี่ดีเนาะวัน
เนาะ
วันคัด
คัดมังเฮ้
แน่ใจแล้วว่าเอาเลย
เอาแล้ว
ไว้คัดได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เขาบอกว่า uncut ค่ะ
เฮ้ยคัดเดียว
ไว้วันคัดวันคัด
uncut เล่นไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะขออนุญาต
นี่บอกเพลงนี่บอก
จริงเลยเหรอนี่เริ่มแล้วเหรอ
นะครับ
โอ้ยที่นี่ผู้ไทยเฮ็ดอะไรบอก
เปิดหน่อยจ้ะ insert แป๊บนึงนะคะเล่นท่าได้ค่ะเล่นท่าได้
เล่นท่ามาเล่นท่าข้างนี้พี่อู๊ดมาเล่นท่าข้างหน้าหน่อย
อยากให้รวยก็ให้รวย
เอมมี่ก็ใช้นะเพลงเนี้ย
ใช่เหรอเพลงเขาดี
เฮ้ย พี่ปอง
ฮะ
อยากเห็นนะอยากเห็นนะ
อะไรฮะ
ชอบก็ชอบ
อยากจะรวยก็ให้รวยให้ถูกหวยได้10%ก็เป็น100 ล้านไม่10 ล้านก็แบ่งกันไปเอ้ยไม้ปองไปก็ให้สมปองไปก็ให้สมปองจากพระไปสมปอง
เนื้อเพลงไม่ได้
เป็นพระอย่าเต้น อยากรวยก็ให้สมปองแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะเอางานตัวเองมา
เรียบร้อยค่ะ
เอาเรียบร้อยเหรอเอา
เดี๋ยวขอภาพนิ่งนะคะ ขอทีละเซตเลยนะคะ คุณชายพี่ตั๊กค่ะพี่ตั๊ก
เซ็ต
พี่ตั๊กพี่ปอง
เซ็ตคนจ่ายตังค์แล้วก็เซ็ตนักแสดงผู้รับตังค์
ขอทุกท่านขออนุญาตออกก่อนนะคะ
ออกก่อนนะครับ
คุณชายค่ะ
พันล้านไปเลยเรื่องนี้พันล้านไปเลย
พันล้านแน่นอน
เดี๋ยวเราก็ทำไม่ดีครับเราก็เรื่องผมว่ามันโฟล์อยู่แล้ว
ใช่
เจอพี่ชูศรีพี่นุ้ยพี่พรมาโอ้โหตายตายเชื่อผมแล้วแต่ละคนก็เด็ดๆทั้งนั้นไหลหมดไหลได้หมดนะครับ
ใช่
ผมว่ามันไหล180 นาทีได้
เดี๋ยว
ไหลได้ เลี้ยงข้าวไหมเนี่ยเลี้ยงข้าวนักข่าวไหมเนี่ยเท่าไหร่
นี้ขอสักช็อตก่อนได้ไหมฮะพี่สมปองอยู่ตรงกลาง
ได้ครับ นักข่าวทานข้าวเที่ยงที่ไหนครับ พี่ชายเลี้ยงข้าวร้านไหนครับพี่ชายครับ <coughs> พหลวิวเรามีร้านอาหารเราไหม
มีครับข้างบนชั้น5
เราเลี้ยงที่นี่อ่ะเราไปร้านอาหารมันบรรยากาศนั่นกว่านะพหลวิวผมสนิทได้ไหมครับ ร้านพหลวิว
ขอภาพนิ่งนะคะ
หรือว่าเราจัดที่นี่เนี่ย
ภาพนิ่งนะคะ
อยู่กลางอยู่กลาง
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
อยู่นิ่งๆด้วยครับอยู่นิ่งๆด้วย
อยู่กลางครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตตรงนี้ด้วยครับผมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
นะคะเดี๋ยวนะคะ
โอเคพร้อมครับผมพร้อมครับ1 2 3กินไข่กับกระท่อมพร้อมครับพร้อมครับผมพร้อม1 2 3
ไปเด็ดเลยเนี่ยรู้ได้ยังไงเนี่ย
ก่อนนะก่อนนะก่อนนะ
ชอบกินไข่แดง
มีเลือกด้วย
น้องปอนฝั่งนี้ค่ะแวนฝั่งโน้นค่ะ แวนบอสด้วยบอสแวนฝั่งโน้นโอเคนี่ค่ะหนึ่งเซต ขอนะคะ
มองกล้องนะครับมองกล้องครับ
มองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
พร้อมครับผมพร้อมครับ1 2 3
จบโควิดแล้วปลอดภัยวันกัดมังครับ
พร้อมครับ1 2 3
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับพี่ตั๊กขอน้ำดีกว่า
พี่ดีเนาะ
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
นะคะ
เอาอะไรแน่
เอานี่ดีกว่า เอาเลยผสมเลย
ก็หลวงพี่ดีเนาะวันขับมังไง ผสมผสานกัน อันนี้หลวงพี่ดีเนาะอันนี้วันขับมัง
เอมี่เชิญค่ะเอมี่การค่ะการ ค่ะการฝั่งโน้นแพมค่ะแพม
ตะแคง
ค่ะอันนี้ค่ะ
นี่ตะแคงหากัน
ซ้อนไหล่กันได้ไหมคะซ้อนไหล่นิดนึงค่ะมัน
หลังเลยสูงหล่อเด่น
ได้ค่ะโอเค
เอายังไง
อินกับเจนก็ตรงนั้นด้านหลังด้านหลัง
ได้ไหม
โอเค
หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดเนาะ
ไม่เรามองไม่เห็นเรามาอยู่ตรงนี้ครับ
เอาโต๊ะออกไหมฮะ
อันนี้ยืนเบียดกันเข้ามาเลยครับยืนเบียดกันเข้ามาเลยครับ
พี่อยู่ตรงนี้ขยับมาลูกขยับมา
โอเคนะ
เราสูงอยู่ตรงนี้ลูก นางงามนางงาม เอาหลวงพี่ดีเนาะก่อนนิ้วโป้งก่อนกดไลค์กดไลค์
มองกล้องครับมองกล้องครับ
ไม่เห็นอีกท่านไม่เห็นนะ
โอ้โห
เห็นไหม
นี่นะมาเด็กมาเด็ก
โอเคพร้อมครับผม1 2 3ภาพครับ
หลวงพี่วันคัดมัง
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ทีนี้ขออนุญาต